สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับปุ้ยอีกเช่นเคย วันนี้พบกับปุ้ยแล้วนะคะ วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ปุ้ยฤกษ์งามยามดี ปุ้ยมีจัดส่งรถไถ เป็นรถไถน้องใหม่ของเรานะคะ จากค่าย New Holland นะคะ รุ่นนี้ที่ปุ้ยจัดส่งก็คือรุ่น ที ที สองจุดห้าศูนย์ หรือขนาด ห้าสิบ แรงม้าจากค่าย New Holland นั่นเองนะคะ ปุ้ยจัดส่งให้พี่บังออนกะโฮที่จังหวัดอุทัยธานีนั่นเอง ซึ่งโชว์รูมของเราก็อยู่ที่อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองนะคะ ปุ้ยขอฝากไว้เนาะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถไถไว้ใช้งานในขนาด ห้าสิบ แรงม้าแบบนี้นะคะ และพิเศษด้วยตัวนี้ได้ทั้งงานไร่และงานนาเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหาอยู่โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะ หรือจะเข้ามาดูตัวจริงได้ที่ โชว์รูมนะคะแทรกเตอร์ดำนิวฮอลแลนด์อุทัยธานี อยู่ที่ตำบลหนองสวง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามปุ้ยได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งรถให้พี่บังออนกาโฮกัน ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงบ้านพี่บังออนเรียบร้อย พอดีเดี๋ยวอีกสักพักนึงเราจะเอารถลงค่ะ คันนี้เป็นรุ่น ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะคะ จะส่งให้พี่บังออนที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ครั้งนี้พี่บังออนซื้อมาพร้อมตัวรถแล้วก็ดันดิน่าแล้วก็ผานหกค่ะ เป็นผานหกใบยี่สิบสี่นั่นเอง ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูการส่งมอบครั้งนี้กัน
ในขณะที่เราส่งมอบรถวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับรถ New Holland รุ่น ที ที สองจุดห้าศูนย์ คันนี้กันนะคะ เครื่องยนต์น้องเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบนะคะ ส พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดที่ ห้าสิบ แรงม้า ที่รอบเครื่องยนต์ สองพันเก้าร้อย รอบต่อนาทีเลยนะคะ บรรจุน้ำมันได้ถึง ห้าสิบ ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ น่าใช้มากๆเลย วันนี้ก็ขอบพระคุณพี่บังออนมากๆนะคะ ที่เลือกใช้ New Holland รุ่น ที ที สองจุดห้าศูนย์ กับปุ้ยนะคะอ่ะถึงขั้นตอนในการอธิบายแนะนำวิธีการใช้งาน ระบบเกียร์ ระบบ พี ที โอ ต่างๆให้กับลูกค้านะคะ เพื่อจะได้ใช้งานให้เหมาะสมกับงานที่เราใช้ และงานออกมาได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะคะ
โอ นะครับ จะมี เจ็ดร้อยห้าสิบ กับ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ตรงกลางว่างนะครับ safety จะอยู่ที่ สอง จุดนี้ ถ้าไม่อยู่นะตำแหน่งไม่ ว่าง
ตามไม่ติด
อ่ารถจะสตาร์ทไม่ติดครับ พอเราใส่เกียร์หลักแล้ว low high แล้วเราก็มาเดินหน้าถอยหลังตรงนี้นะครับ ตรงกลางว่างนะครับ อันนี้จะเป็น control อ่าใบดันนะครับ กับ control หลัง
อันนี้ใบดัน
อ่าครับ อันนี้หางครับ
อันนี้หาง
อันนี้ใบดันครับ อ่า เสร็จปุ๊บกันฟรีนะครับ ที่โดมานะครับ เวลาใช้กันฟรีใช่ครับ เวลาเหยียบกันฟรีให้ล้อหน้ากับล้อหลังมันขนานกันนะครับ อ่า อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วน้ำมัน นะครับ วาล์วน้ำมันอุปกรณ์ขึ้นลงนะครับ เต่าก็จะช้ากระต่ายก็จะเร็วนะครับ แต่ถ้าเรา หมุนไปทางกระต่ายสุดปุ๊บอุปกรณ์มันก็จะไม่ขึ้นไม่ลง นะครับ
และสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถนิวฮอลแลนด์ไว้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่พี่ๆเห็นอยู่ก็คือ ที ที สองจุดห้าศูนย์ หรือรถงานไล่นะคะ ที ที สามจุดสี่ศูนย์ พัดและ ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัดนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นดีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นแถมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ หรือเลือกรับส่วนลดพิเศษมากกว่า สองแสน บาทเลยทีเดียว หรือนะคะ พี่ๆท่านใดที่มีงบน้อย และอยากจะเป็นเจ้าของรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ก็สามารถติดต่อสอบถามปุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ เพราะเรามีโปรโมชั่นรอรับพี่ๆทุกท่านอยู่ ไม่ว่าจะโปรโมชั่นไหนหรือสะดวกแบบไหนสามารถเป็นเจ้าของรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ได้ทั้งนั้นนะคะ
อ่าไม่เกี่ยวอะไร
และสุดท้ายนี้นะคะ ปุ้ยต้องขอขอบพระคุณพี่บังออนและครอบครัวมากๆเลย ที่เลือกใช้รถไถนิวฮอลแลนด์รุ่น ที ที สองจุดห้าศูนย์ กับปุ้ยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร เพิ่มเติมอะไรไหมครับ
เกียร์ครับเกียร์เกียร์หลักอ่ะ